การพัฒนาสื่อโมชั่นกราฟิกแบบร่วมมือ เรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างรู้เท่าทัน สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เชิญรับชมได้เลยค่ะ ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
สวัสดีตอนเช้าฟิล
เฮ้ สวัสดี บีมเห็นข่าวที่เราแชร์ในเฟซบุ๊กมั้ย คนแชร์กับคนกดไลค์ตั้งเยอะนี่
ใช่ เราเห็นอยู่ เราว่ามันเป็นข่าวเท็จนะ
เฮ้ย จริงดิบีม
เราลองไปหาแหล่งข่าวที่เธอแชร์แล้วนะ ว่ามันเป็นข่าวเท็จ ก่อนที่เธอจะแชร์อะไรอ่ะ เธอต้องตรวจสอบแหล่งข้อมูลให้ดีๆก่อนจะแชร์
โอเค ต่อไปเราจะตรวจสอบก่อนที่จะแชร์ทุกทุกครั้งเลยนะ
เดี๋ยวเราจะสอนฟิลเองว่าการตรวจสอบแหล่งที่มายังไง ข่าวที่เธอแชร์มันเป็นข่าวเท็จหรือข่าวจริง
อ๋อ โอเค สอนเราหน่อยนะ เราไม่อยากแชร์ข่าวเท็จอีกอะ
การแชร์ข่าวเท็จเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสังคมอย่างมาก ดังนั้นก่อนจะแชร์ข้อมูลหรือข่าวสารใดๆ จำเป็นต้องตรวจสอบความถูกต้องก่อน โดยสามารถทำได้ขั้นตอนดังนี้ ตรวจสอบแหล่งที่มา แหล่งข่าวหรือเว็บไซต์ที่เผยแพร่ข้อมูลนั้นมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ ข่าวจากสำนักข่าวที่มีชื่อเสียงหรือหน่วยงานทางการที่มีความน่าเชื่อถือมักมีข้อมูลที่ตรวจสอบแล้ว ตรวจสอบวันที่ของข่าว บางครั้งข่าวที่ถูกแชร์เป็นข่าวเก่าที่ไม่เป็นปัจจุบัน อาจทำให้เกิดความสับสนและตื่นตระหนกได้ เช็คเนื้อหาที่ไม่สมเหตุสมผล ข่าวที่มีเนื้อหาหรือข้อความที่ดูเกินจริงหรือน่ากลัวเกินไป มักเป็นข่าวเท็จ ลองใช้เหตุผลในการวิเคราะห์ข้อมูล อย่าแชร์ถ้าไม่มั่นใจ หากไม่แน่ใจในความถูกต้องของข่าวอย่าแชร์ออกไป เพราะอาจสร้างความเข้าใจผิดและแพร่กระจายข้อมูลที่ไม่เป็นจริง
โอ้โห บีมเก่งจัง
ต่อไปฟิลจะแชร์ข่าวอะไรก็ต้องตรวจสอบทุกครั้งนะ
โอเค ได้เลย
ลองทำดู เฉลย
Yay!
เฉลย
Yay!
เฉลย
Yay!